สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ Channel ZRC กับคอนเทนต์ของเกมคาบาลนะครับ ก็จริงๆ ถ้าใครสังเกตนะครับ background ตัวละครเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าคลิปนี้เนี่ยกับคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ background เดียวกันในการอัดก็คือก็จะรู้ได้นะครับดูจากเวลาก็คืออัดวันเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าจะได้ลงห่างกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าคลิปไหนลงก่อนเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมก็มีหลายคนถามมาจริงๆก็อาจจะหลายหลายไหมก็ไม่หลายหรอกก็2-3คนนะครับถามมาว่าวันก่อนเนี่ยผมลงคลิปแนวทางสำหรับมือใหม่สายฟรีใน CABAL M ไปใช่ไหมก็มีคนอยากแนะนำนะครับใน CABAL PC บ้างว่ามันมีอะไรที่ควรทำหรือทำได้บ้างหรือแบบอะไร work บ้างสำหรับสายฟรีใน CABAL PC อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดก่อนด้วย dungeon ที่ผมแนะนำนะครับผมสำหรับสายฟรีหรือว่าสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับในเกม CABAL PC นะคือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงแนะนำเป็นสายฟรีใน CABAL PC นะครับเพราะว่าผมมองว่าช่วงนี้มีผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยกลับมาเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่ในช่วงตั้งตัวกันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วก็รวมถึงมีผู้เล่นนะครับหน้าใหม่ใหม่ๆเนี่ยจากคนที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับตรงนี้นะครับแนะนำ dungeon นะครับที่เพิ่งปรับมาใหม่นะครับแล้วมันลงค่อนข้างง่ายหาเงินค่อนข้างดีนะครับเงื่อนไขในการลงก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ใช้ไอเทมไม่เยอะนะครับปรับมาใหม่เนี่ยง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะครับแล้วผมมองว่าเหมาะสำหรับทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นสายฟรีแล้วก็ผู้เล่นสายเริ่มต้นนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงตั้งตัวนะครับอยู่ในช่วงการฟาร์มเก็บเงินหาเงินอะไรอย่างนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างเหมาะนะครับผมซึ่ง dungeon ที่ผมจะแนะนำนะครับคือชื่อคลิปมันเขียนไว้แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือดัน105นะครับดัน Tower of the Dead ชั้น2นะครับซึ่งดัน Tower of the Dead ชั้น2นะครับไอเทมหลักๆที่มีเขียนไว้หน้าดันเนี่ยคือมันมีไอเทม drop หน้าดันค่อนข้างเยอะนะครับใช่ไหมที่ตัวเกมเขียนไว้แต่ว่าไอเทมหลักๆนะครับที่ผมอยากให้โฟกัสนะครับที่มันยังพอมีราคาอยู่ก็คือมอไซค์บูนะครับมอไซค์ RW นะครับเจาะแดงนะครับบอร์ดดำบอร์ดเทานะครับแล้วก็ในส่วนของหัวใจบอสนะครับซึ่งไอเทมออสเมียมพวกนี้นะครับเราจะไม่ค่อยโฟกัสกับมันเท่าไหร่นะครับคือถามว่า drop มาเอามาย่อยลุ้นใบไหมก็ย่อยแต่ว่าเราจะไม่โฟกัสกับมันนะครับสิ่งที่เราจะโฟกัสก็คือหัวใจบอสนะครับแล้วก็ในส่วนของมอไซค์นะครับโดยเจ้าตัวคิเลียนเนี่ยตอนนี้นะครับดิมบิกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ราคา 50M นะครับเหตุผลหลักๆที่ผมแนะนำดันเมื่อกี้ไปนะครับก็อย่างที่บอกว่า1คืออย่างแรกคือดันเนี่ยมันเพิ่งปรับมาใหม่นะครับมันลงไม่ยากมันลงง่ายใช้เวลาน้อยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับทุกอาชีพนะครับจริงๆมันก็เหมาะสำหรับตัวเวทมากกว่าแหละคืออาชีพสายตีไกลตีหมู่เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะมากกว่าอาชีพเบสแต่ว่าทำไมผมยังแนะนำดันนี้อยู่เพราะว่ามันลงง่ายมากจริงๆครับมันคือมันง่ายมากๆนะครับมอนมันไม่โหดเลยแล้วก็ของน้อยๆก็ลงได้นะครับและด้วยความที่ดันเพิ่งปรับมาใหม่เนี่ยมันใช้เวลาในการลงน้อยลงพอสมควรนะครับคือดันมันสั้นลงลงง่ายขึ้นเยอะนะครับต้นทุนไปดันก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับถือว่าราคาถูกมากซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะรวบยอดวิธีการลงมาให้ดูไปเลยนะครับในคลิปเดียวนะครับอาจจะไม่ละเอียดมากนักนะครับแต่ว่าจะพยายามเก็บเท่าที่จำได้นะว่าดันอันไหนคือสิ่งที่ต้องจำอันไหนคือสิ่งที่ต้องกดเพื่อเรียกบอสพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูโดยที่ผมไม่กดหยวนนะครับเพราะว่าตัวละครนี้ไม่มีหยวนแต่ผมจะให้ลงให้ดูว่าจริงๆมันง่ายจริง ก็อันดับแรกเลยคือเข้ามาหน้าดันนะครับ ให้เราเคลียร์ wave หน้าดันไปจนกว่ามันจะมีบอสเกิดขึ้นมานะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครนะครับไม่ซีเรียสนะ หรือว่าถ้าใครมี Battle Mode 3 แล้วนะครับ ให้ใช้ Bat 3นะครับในการตีบอสได้เลยนะครับ ในการเคลียร์ลูกน้องได้เลยนะ ซึ่งผมก็จะเปลี่ยนเป็น Bat 3เลยนะครับ นะครับหลังจากที่เราเคลียร์ลูกน้องไปนะครับบอสก็จะเกิดขึ้นมานะครับ ให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีตัวที่มันพูดเยอะๆพูดมากๆนะครับตัวหนังสือขึ้นบนหัวนะครับ ให้เราโฟกัสตัวนั้นเสมอนะครับ เวลาลงดันแล้วแบบเราคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะตีตัวไหนใช่ไหมให้เราตีตัวพูดมากๆไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้หน้าดันตรงนี้เราจะกดหรือไม่กดคุยก็ได้นะคือจะกดหรือไม่คุยก็ได้นะครับ คุยหรือไม่คุยไม่มีผลนะครับ ก็คุยเสร็จหรือว่าไม่คุยเนี่ยก็เดินมาห้องถัดมานะครับ ให้สังเกตตีตัวที่มีตัวหนังสืออยู่บนหัวไว้นะครับ นี่ครับตีตัวพูดมากไว้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำนะ แนะนำให้เอาตัว skill ที่มี skill ตีหมู่ไว้นะครับ แล้วก็ไปห้องถัดไปครับ อย่าลืมเปิดกล่องด้วยนะ พอมาถึงห้องนี้นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่3นะครับ ห้องนี้จะพิเศษหน่อย คือห้องนี้เราจำเป็นจะต้องเคลียร์มอนทุกตัวนะครับ ก็มันพิเศษกว่าห้องอื่น คือเป็นห้องเดียวนะครับ ที่เราต้องเคลียร์มอนจนหมดนะครับ ไม่งั้นบอสไม่เกิดนะ ก็ห้องที่3จำไว้ง่ายๆนะครับ เคลียร์มอนหมดทุกตัวนะครับ แค่นั้นเอง นี่ครับพอเราเคลียร์ลูกน้องบอสหมดปุ๊บนะครับบอสก็จะเกิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ bat 2ตีนะ ถ้าใครมี buff อะไรให้กดก็กดได้เลยนะครับ พวกแบบ buff add damage buff amp buff อะไรอย่างงี้ก็กดได้เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมหลังจากบอสตายเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถเก็บของแล้วไปต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าเรานะครับสามารถคุยกับตรงนี้นะครับไอตัวทหารขี่ม้าตรงขวามือตรงนี้นะครับ เราสามารถคุยนะครับเพื่อเรียกมอนอีกหนึ่ง wave ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอากล่องเพิ่มอีกหนึ่งกล่องได้นะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องเคลียร์ทุกตัวเหมือนกันนะเพื่อเอากล่องนะครับ เนี่ยพอมันตายหมดปุ๊บก็จะมีกล่องอีกหนึ่งกล่องโผล่ขึ้นมานะครับ พอเราเก็บของเสร็จปุ๊บเราก็ไปประตูต่อไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาห้องนี้นะครับ มันจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เราไม่จำเป็นต้องเคลียร์มอนจนหมดนะครับ รอแค่จนบอสเกิดนะครับ นี่นะครับ เราก็ตีนะครับไอตัวที่มันพูดเยอะๆนะครับจำไว้เสมอว่าถ้านึกอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้ ให้ตีตัวพูดมากไว้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวพูดมากมันเกิดมาแล้วก็ตีมันครับ หมดยังหมดยังมีเกิดอีกอตีอีกครับ เนี่ยแล้วก็ตีกล่องบอสครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีอีกตัวนึงเกิดมานะ ก็ตีได้อีกนะครับ อย่างที่บอกครับสังเกตตัวไหนพูดมากให้ตีตัวนั้นไว้นะครับ แล้วก็หากล่อง อย่าลืมตีกล่องนะคุณผู้ชม นี่ครับ drop ของก็เก็บครับ แล้วก็ไปห้องต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางพักนะครับ เราไม่ต้องตีก็ได้นะ ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะครับ มาห้องต่อไปได้เลยนะครับ พอมาถึงห้องนี้นะครับก็จะมีเหมือนกันครับตัวพูดมากมีอยู่3ตัวคุณผู้ชม หรือจะเคลียร์ทุกตัวก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ามันไม่ได้โหดนะครับคือถ้าเราเป็นอาชีพสายเวทหรือว่าเป็นอาชีพจำพวกแบบ wizard อย่างเงี้ยฟอสกันอย่างเงี้ยก็จะสบายเลยเพราะว่ามันตีกระจายอยู่แล้วระยะ skill มันกว้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สองนะพอตายก็ตีของครับ ต่อดูของแล้วก็ไปต่อครับ เหมือนกันครับห้องถัดมาครับพยายามเคลียร์มอนที่พูดเยอะที่สุดไว้ก่อนนะครับผมจะพูดซ้ำๆจนกว่าทุกคนจะจำได้นะครับวิธีการลงดัน105แบบใหม่นะครับบอสเกิดละ ก็เคลียร์บอสครับ บอสตายก็เปิดกล่องนะครับ ห้องนี้นะครับบอสจะอยู่ตัวข้างในนะให้เราตีตัวพูดมากครับตีตัวมีตัวหนังสือขึ้นบนหัวครับตีตัวนั้นนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีกล่องเกิดขึ้นมาให้เราตีใช่ไหมเราสามารถตีได้นะครับแล้วเราสามารถไปต่อได้แต่ว่านะครับถ้าเราคุยกับตรงนี้นะครับทหารขวามือตรงนี้นะครับ ทหารในชุดเกราะตรงนี้เวลาเราคุยกับเขาปุ๊บนะครับเราคุยเสร็จนะครับมันจะมีมอนเกิดมาอีก wave หนึ่งนะครับให้เราตีนะครับมันจะได้กล่องพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะครับ ผมแปลงไว้ทั้งหมดด้วย นี่ครับมันจะเป็นมอนที่เป็นรูปผีตัวนี้นะครับเนี่ยผีสีฟ้ากับสีขาวนะครับให้เราตีให้หมดนะครับแล้วเขาก็จะให้กล่องเรามาอีกหนึ่งกล่องนะครับเป็นกล่อง legend ด้วยนะครับจะมีของคือเป็นของ rare หน่อยนะครับแต่ว่าอาจจะแบบก็อยู่ที่ดวงอะนะครับซึ่งเนี่ยเห็นว่าเป็นของคราฟม่วงนะครับชมพูสีไม่มีรูนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบ2สล็อตเนี่ยก็ยังพอขายได้ใช่ไหมแต่นี่คือแบบไม่มีรูนะก็ถือว่าสวยไปทีนี้เรามาถึงห้องบอสนะครับ ห้องบอสนี่ไม่มีอะไรนะครับคิดอะไรไม่ออกตีให้หมดทุกตัวแต่ว่าถ้าให้ชัวร์ก็ตีตัวที่ชื่อเหมือนบอสที่สุดไว้นะครับมันจะเรียกมอนมาเรื่อยๆอ่ะนะครับเป็นตัวเองมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดอ่ะซึ่งก็มีประมาณ2รอบมั้งนะครับผมจะลองตีให้ดูอันนี้ร่างแรกนะครับ ก็จะมี delay นิดนึงนะครับแล้วก็ตีตัวขาวไว้นะครับตัวเทาอ่ะตีตัวขาวตัวเทาไว้ อันนี้ครับพอมันหมดใช่ไหมตัวขาวตายหมดบอสตัวจริงก็จะเกิดนะครับแล้วก็ตีบอสร่างหลักได้เลยนะครับ นี่ครับบอสตายก็ตีกล่องครับ นะคุณผู้ชมง่ายนิดเดียวนะครับ คือจบแล้วนะครับดันนี้จริงๆเนี่ยกล่องเมื่อกี้คือกล่องที่ลุ้นหัวใจบอสนะครับแล้วเราก็มากดจบดันได้เลยนะครับคือถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าจริงๆมันอาจจะมี quest ลับอยู่อีกนะแต่ผมอาจจะพลาดตรงไหนไปหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยเท่าที่ทราบก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือวิธีการลงคร่าวๆนะจริงๆก็ไม่ต้องไม่คร่าวนะก็น่าจะครบอยู่นะครับอาจจะถ้าขาดก็คงขาดแค่กล่องลับซึ่งไม่รู้มีไหมนะครับซึ่งของที่เราได้มาเนี่ยเอาถามว่าคุ้มไหมผมได้หินแดงมาแค่เม็ดเดียวนะครับในรอบนี้ที่ผมลงนะครับ หินแดงเม็ดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 400K ราคาใบดันเนี่ยอยู่ที่ 385K นะครับก็ถือว่าไม่ขาดทุนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยกำไรไม่เยอะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับดันพวกนี้เราจะเน้นจำนวนรอบนะครับเราจะไม่เน้นลงรอบเดียวได้เงินก้อนนะครับเราจะเน้นลงหลายๆรอบแล้วได้เงินก้อนใหญ่นะครับสมมติลงสัก15รอบ20รอบอย่างเงี้ยสำหรับต้นช่วงที่เราเก็บเงินต้นเกมเนี่ยผมมองว่าได้ 50M เนี่ยถือว่าคุ้มแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าแบบเปรียบเทียบเนี่ยจากหัวอันเนี้ยเป็นของ2สล็อตหรือว่าเปลี่ยนออฟอันเนี้ยเป็นของ2สล็อตก็ยังพอขายได้นะเพราะว่าเห็นว่ามันเป็น craft แอมนะครับที่แบบปกติมันเป็นของมีราคานะครับแค่แบบดวงซวยมันไม่มาแต่ว่าอย่างที่บอกครับปกติของพวกนี้มันไม่ได้มาในรอบแรกหรือว่า2รอบแรกที่เราลงอยู่แล้วนะครับมันเน้นปริมาณเน้นจำนวนในการลงนะครับเน้นจำนวนรอบนะครับลงไปหลายๆรอบเดี๋ยวมันก็คุ้มเองนะครับก็แนะนำนะครับ dungeon นี้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มในช่วงต้นเกมแล้วก็รวมถึงวิธีลงไปด้วยในคลิปเดียวนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าใครสนใจที่ดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันก็ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับฝากไว้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย